สวัสดีค่ะ พบกันกับแอนอีกแล้วนะคะ กับเจ้าของเพจโบต้าพีเคล็ดลับฉบับแม่ลูกสองค่ะสำหรับวันนี้นะคะแอนก็จะมาทำคลิปตอบคำถามนี้เลยค่ะ กับคำถามที่ว่าผู้ชายนะคะสามารถทานโปรตีนโบต้าพีได้ไหมสำหรับวันนี้คลิปนี้มีคำตอบค่ะ แต่ก่อนที่จะไปรับฟังคำตอบนะคะ อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดสาระดีๆในการทานโบต้าพีด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะแอนก็จะมาตอบคำถามที่ว่าผู้ชายสามารถทานโปรตีนโบต้าพีได้ไหม ซึ่งแอนจะตอบได้เลยนะคะว่าสามารถทานได้เลยค่ะ เพราะว่าโปรตีนโบต้าพีนะคะ มันก็คือเป็นโปรตีนนี่แหละเป็นสารอาหารที่ร่างกายของเราต้องการได้รับ ห้า หมู่ด้วยกันนะคะ ก็คือไปช่วยในเรื่องของการสร้างแล้วก็ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอส่วนต่างๆของร่างกาย แต่แอนเชื่อว่านัยยะของคำถามนี้คือมันมีความแบบเหมือนมีอีกสองคำถามที่ซ่อนอยู่ก็คือว่าทานไปแล้วอ่ะโปรตีนจากพืชเนาะมันจะทำให้มีกล้ามได้หรือว่าแอนอะไรคำถามก็คือว่าทานไปแล้วมันจะมีผลในเรื่องของฮอร์โมนเพศชายไหมนะคะเดี๋ยวแอนจะมาเคลียร์ประเด็นตรงนี้สองประเด็นหลักด้วยกันนะคะ ก็คือว่าด้วยความที่เป็นโปรตีนพืชเนาะพี่ๆก็อาจจะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันจะทำให้มีกล้ามเหมือนเวย์โปรตีนได้หรือเปล่านะคะ ก็คือต้องบอกแบบนี้โปรตีนพืชเนี่ย เขามีข้อด้อยจากโปรตีนสัตว์ตรงที่เขามีกรดอะมิโนที่ไม่สมบูรณ์ ก็คือว่ามันมีความเป็นโปรตีนมันไม่สมบูรณ์มันยังมีความขาดอยู่ จุดเด่นของเขาก็คือว่าไม่มีไขมันไม่มีน้ำตาลแฝงเลย แต่ว่าถ้าอย่างเป็นโปรตีนจากสัตว์เนี่ยค่ะเขาจะยังมีน้ำตาลหรือว่ามีไขมันเนี่ยที่แฝงอยู่ ว่าจุดด้อยของเขาก็คือจะมีกรดอะมิโนที่ไม่ครบ ด้วยความที่โบต้าพีเนี่ยค่ะรู้จุดอ่อนตรงนี้ก็เลย mix ก็คือเอาโปรตีนที่มาจากถั่วเขียวถั่วขาวถั่วแดงถั่วดำเนี่ยค่ะพอเราเอามา mix รวมกันแล้วเราก็ทำให้กลายเป็นว่าโปรตีนที่เราได้รับเนี่ยเป็นโปรตีนที่สมบูรณ์เทียบเท่ากันกับโปรตีนจากสัตว์เลย แล้วก็ที่สำคัญก็คือจะเป็นโปรตีนที่ไม่มีน้ำตาลหรือว่าไม่มีไขมันแฝงเลยทั้งนั้นนะคะ ดังนั้นพี่ๆผู้ชายมั่นใจได้เลยค่ะว่าทานโปรตีนโบต้าพีนะคะ ได้โปรตีนที่ครบสมบูรณ์ตามที่ร่างกายของเราต้องการ แล้วเทียบเท่ากับโปรตีนจากสัตว์ มีกรดอะมิโนที่ครบเหมือนกับโปรตีนที่มาจากสัตว์เลย นี่ก็คือเป็นรีวิวนะคะ พี่ผู้ชายที่ทานโปรตีนนะคะ แล้วก็สามารถที่จะมีกล้ามใหญ่ๆแบบนี้ได้เลยนะคะ ดังนั้นทุกคนมั่นใจได้เลยค่ะว่าทานโปรตีนโบต้าพีถึงจะเป็นโปรตีนพืชแต่สามารถที่จะมีกล้ามใหญ่ๆได้แน่นอน แล้วก็อีกหนึ่งประเด็นนะคะ ทานโปรตีนโบต้าพีอ่ะ โปรตีนจากพืชเนี่ยไประยะยาวๆอ่ะ คือมันจะมีผลกับเรื่องฮอร์โมนเพศชายไหม เพราะว่าเท่าที่ดูรีวิวมาคือส่วนมากแล้ว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นพี่ผู้หญิงทั้งนั้นเลย คือพี่ผู้ชายค่อนข้างน้อย คือทานไปแล้วมันจะกลายเป็นแบบว่าความเป็นชายลดลงหรือเปล่านะคะ ซึ่งแอนจะตอบว่า ไม่ลดลงแน่นอนค่ะ เพราะว่าโปรตีนจากพืชของเรานะคะ ไม่มีฮอร์โมนเอสโตรเจน ซึ่งเป็นฮอร์โมนเพศหญิงเนี่ยแฝงอยู่เลย ดังนั้นพี่ผู้ชายทานไปอะค่ะ คือความเป็นชายเราจะยิ่งแข็งแรงขึ้น เพราะฮอร์โมนเพศนะคะ ทุกฮอร์โมนถูกสร้างจากโปรตีน การที่เราทานโปรตีนให้เพียงพอแล้วก็ต่อเนื่อง ก็จะทำให้ฮอร์โมนของเรามันสมดุลมากขึ้น ทำให้มันอยู่ใน balance มากขึ้น แล้วก็ที่สำคัญ ยิ่งทานโปรตีนแล้วก็ร่วมกันกับการออกกำลังกายเนี่ยค่ะ มันก็จะทำให้เลือดไหลเวียนดี พอเลือดลมไหลเวียนดีนะคะ ความแข็งแรงทั้งแบบผิวหน้า ผิวกาย ความ fresh ความสดชื่น ทุกส่วนนะคะ ก็จะทำให้เราแข็งแรงมากขึ้น ดังนั้นทานโปรตีนโบต้าพีเข้าไปนะคะ พี่ผู้ชายได้ด้วยความสบายใจ แล้วก็หายห่วงแน่นอนค่ะ วันนี้นะคะ คลิปนี้ของแอนนะแอนก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าพี่ๆผู้ชายนะคะ หรือว่าใครที่สงสัยในคำถามนี้อยู่อ่ะ พอมาฟังคลิปนี้ของแอนนะคะ จะความเข้าใจแล้วก็กระจ่างมากขึ้น แต่ว่าถ้ายังสงสัยอยากสอบถามเพิ่มเติม หรือว่าอยากสั่งซื้อสินค้านะคะ ก็สามารถทักมาสอบถามแอนได้เลยค่ะ โดยแอนจะทิ้งไว้ทั้งหมด สี่ ช่องทางด้วยกันนะคะ นั่นก็คือเพจโบต้าพีเคล็ดลับฉบับแม่ลูกสองค่ะ ไลน์ หรือว่าเบอร์โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด สาม หนึ่ง สาม เก้า สี่ เก้า หรือว่าจะเป็นช่องทางที่สี่นะคะ ที่แอนเพิ่มเข้ามาก็คือเป็นหน้าเว็บไซต์ค่ะ ที่เราสามารถเข้าไปดูข้อมูลเกี่ยวกับโบต้าพีคร่าวๆ โปรโมชั่น หรือแม้กระทั่งการสั่งซื้อได้ด้วยตัวเองก็ผ่านหน้าเว็บไซต์นี้นะคะ สำหรับวันนี้คลิปนี้แอนต้องขอลาไปก่อน แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ